เห็นวิวสวยๆ แบบนี้นะคะ ที่นี่ก็คือสปาบรรยากาศดีใจกลางกรุงที่มีชื่อว่า Sense Cera Spa English Garden เป็นสปาที่ตั้งอยู่บนชั้น ยี่สิบแปด ของอาคาร Wyndham Bangkok นี่เองค่ะ ชอบที่การมาทำสปาที่นี่นะคะ แม้จะตั้งอยู่บนตึกสูงใจกลางกรุงเทพเนี่ย แต่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนได้ไปพักผ่อนในรีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาติ ได้บรรยากาศของการพักผ่อนที่relax แล้วก็ผ่อนคลายสุดๆ บอกเลยว่าที่ Sense Cera Spa นะคะเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ อยากจะมาดูแลฟื้นฟูเยียวยาร่างกาย เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาจะมีรูปแบบการให้บริการสปาที่หลากหลาย เรียกได้ว่ามีตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดนะคะ การทำทรีทเมนต์บำรุงผิว ทรีทเมนต์บำรุงผม ไปจนถึงการสปาผิว สครับผิว แช่น้ำบำรุงผิว ตลอดไปจนถึงการบำรุงผมกันเลยทีเดียว คือมาที่นี่ที่เดียวนะคะ เป็นอะไรที่ครบเครื่องตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ไปเลยค่ะ แถมในทุกการเข้ารับการบริการเนี่ยก็คือจะมีบัตเลอร์ส่วนตัวคอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาสปาดีๆ ที่จะเยียวยาทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ให้รางวัลตัวเองในวันที่เหนื่อยล้า แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ Sense Cera Spa English Garden